นี่ครับพี่น้อง สวัสดีค่ะ ห่างหายไปสองมื้อสามมื้อนี่ก็ว่าได้พี่น้อง ตอนนี้เรากำลังมา
ตากผ้า
ซักผ้าค่ะ
ตากผ้าอยู่
จีวาวา
อ้าวคือมีอัน
มาปั่นผ้ากัน
หากินเขา
บ่น่าสิแล้วง่าย
หากินเขากันเลย
ร้านนั้นร้านร้านนั้นร้านหยังรึนั่นแหม
ร้านซูบาวาน
มีหลายอย่าง
ร้านตำบักหุ่ง
ร้าน ลองถามเพิ่นดูมันเป็นร้านอิหยัง เราไปกินข้าวท่าบ่
เรียนไปถามหนูแม่
บ่นี่แหมถามเพิ่นนี่แหมในความหมาย พ้อหม้องนี้มันเป็นร้านอิหยังเกาะครับ ร้านกับกับข้าวบ่
ร้านข้าวแกงแม่นบ่พอ
แต่ร้านเขาเขา ข้าวเหนียวมันก็มีขายอยู่แต่ว่า
มันเป็น อั่น ข้าวราดแกงบ่พ้อ
ราดแกงมีกูต้องไปถามมึงเขาขายตะโดนหรอมันคิดว่ามีนะ
แสดงว่าพ่อแสดงว่าพ่อแสดงว่าพ่ออันยังไม่เคย
ย่างไป
ไป
ไปอยู่
เบิ่งบ่
ไป
เคยไปดูอยู่แต่ว่ามันบ่ได้ซ่อมมึงเขาเจ้านะ
ไปค่ะพอค่ะ
ย่างไปส่องเบิ่ง
เห็นอยูสี่ก่อนผ่าน
ลบ
อันนี้เหลืออยู่ห้านาทีก็แล้วแล้ว
ใช่ ห้านาทีเลย
เราห้านาที จนปัดฟ้า
อันนั้นเดะ อีกเครื่องใหญ่นี่จักนาที
เดี๋ยวแล้ว
ฮะ
เพื่อสิบ
สิบสิบสิบ
เออ พอดีล่ะ แล้วพอดี เอาใส่เครื่องนั้นกับอันนี้ เอาไปต่อคิวไว้เลยเรา
แล้วเราก็คือ
ไปบ่ได้เดะ ถ้าผู้อื่นมาซักก่อนเราบ่มีเวลาได้นอน พากันมาซักผ้าซักแพรพี่น้อง
มาจากหนองวัวค่ะ
หลายมื้อแล้ว มื้ออื่นก็ว่าง มื้ออื่นว่างก็สิกลับบ้าน กลับบ้านก็สิไปงุมซักผ้าอีกก็สิบ่ได้นอนอีกก็ต้องซักตอนตอนนี้ให้มันเรียบร้อย กลับไปมื้ออื่นก็จะได้พักผ่อนแบบเต็มที่
พรุ่งนี้เจอกันนะคะชัยภูมิ
ชัยภูมิเหรอ
ถามอาการเป็นจั่งใดแหน่
ไม่บ่เจ็บหรอกค่ะแต่ว่ามันมันมันก็บวมๆอยู่แต่มันมีอันนี้ไหลมาตลอดแหมนี่ก็ต้องเอานี่ซับตลอด
น้ำเหลืองบ่ น้ำ
แม่นคล้ายๆมันเป็นคือจั่งหัวสิวแหม
มันต้องไปเจาะหัวออก
แม่นมันบ่ออก
มันต้องไปคุณหมอผ่าออกบ่
แม่นคืออันเก่าอะล่ะ
มันต้องผ่าหัวมันออกเลยเดะ
แม่น
ถามข่าวถามคราวเจ้วาก่อนพี่น้องบ่แม่นอิหยังดอก
แม่นครับพี่น้อง มื้อแรกอ้าปากไว้ตีปากก็ยังเบี้ยวอยู่ค่ะยิ้มก็บ่ได้เด้พี่น้องก็ยิ้มปากเบี้ยวเลยค่ะ
ใส่ให้เพิ่นเบิ่งดู
แอบไปฉีดค้างมาแบบฟินเลอร์ไหล
เออ
นี่
ก็ว่าแน่
อืด อืดหม้องเป็นอีหลีเนาะ
แม่นก็คือยิ้มหม้องแต่งหน้าตลอดแหม
เป็นก็น่าสิเป็นน่าสิเป็นอยู่หม้องอื่น คันแม่นเลือกได้ก็บ่อยากเป็น เป็นอยู่หม้องใดก็บ่อยากเป็น
ตำ ตำบักหุ่งก็บ่ได้กินนำเพิ่นเพิ่นพี่น้องมื้อคืนเพิ่นกินตำบักหุ่งก็บ่ได้กินนำข้าว
เราต้องของแสลง ของ
หมดมากเลยนะ
กินแต่ลาบหมูค่ะมื้อคืน
ของแสลงกินบ่ได้ก็คือว่า คันอดได้ก็อดได้ก็เซาไวอะ
ปลาร้าเนี่ยคืนนี้ปลาร้า
คันอดแนวกินบ่ได้ก็นานเซา
เมื่อวาน วันก็บีบออกเป็นหัวบักใหญ่ว่าจะนั่งบีบมันบ่เป็นหัวดอกเป็นแบบหนองแบบเป็นก้อนก้อนเป็นก้อนออกมา
อืม มื้อไคอยู่ดอกมื้ออื่นก็สิได้พัก
โอ้ย
มื้ออื่นก็สิได้พัก ก็สิพักการแต่งหน้ามันก็ต้อง
บ่แต่งยังก็บ่แต่งแต่งยังก็บ่บ่บ่ทาลงพื้นนี่บ่เนี่ยฉันเว้นไปเลยค่ะฉันเว้นไปเป็นเวิ้งเลย
มันสิเซาไวเดะคัน
กระทะตรงนี้ขึ้นไปหน่อยๆแต่กระทะมันว่านี่หน้าก็
อึดหม้องอึดหม้องเป็นอีหลีเนาะ
หน้าก็บ่สาว
ฝีก็ดายพี่น้อง เจ้ว่า
แม่นจะว่า
เป็นฝีก็เป็นอยู่คาง
ว่าแล้วมื้อไหนมันคือจะเช่นบ้านไม่ใช่สิเป็นอีกแล้วนี่ล่ะเช่นเช่นช่วงนี้ไหมอีหลี
แต่กี้ก็เป็นอยู่ อั่น ใต้ขี้ตะแร้
ดีแล้วแหละ บอกคันเราเคยเป็นสิฮู้เด้คันมันเจ็บมันเจ็บเจ็บแปลกๆดอก
อืม
หั่นล่ะ
มันสิปวด บ่คือสิว คันสิวธรรมดาก็สิเป็นแบบ
มันสิปวดอีกแบบหนึ่งเออ
ปวดเออ คนละแบบ
อันนี้สิปวดแบบเวลาเขาปุ่มเนี่ยบุ๊บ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 ถึงมาเลยว้าย
โอ้
ไปแล้วพี่น้อง
สิได้พาสาวลำดวนไป อั่น นั่น อันนั้นเด้พวกน้องสิทันบ่บุนี่
อย่าง
ฮะ เอาแข่งเตะฟุตบอลเนาะ
ไม่ได้บอก
ชุดนักกีฬาพร้อมแล้วเนาะ
สาวฟุตบอล
บอเขาอุตส่าห์ซื้อสูตรคุณค่ะที่จริงซุปเสื้อผ้าเขาใส่ฮอตปิดฤดูกาลได้นะคะเอาซื้อสูตรมาลายแห้ง
นักเออนักของไทย ยิ่งวันนั้นติดว่าศาสตร์ที่ฤดูกาลฤดูกาลแค่เดียว
เสื้อผ้าเขาไว้ลายแห้งค่ะ
คิดฮอดอยู่เด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ถ่ายคลิปสามมื้อแล้ว สามมื้อนี้ล่ะ แต่ว่ายากยุ่งหยังหลังหน้าก็เท่อกัน
แล้วก็จะลงกี่โมง
มื้อนี้พี่น้องไผอยู่ใกล้ก็อย่าลืมให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรา มื้อนี้ทำการอยู่เทศบาลเมืองสวงนะครับ
แก่เดียว
เทศบาลตำบลเมืองสวง อำเภอเมืองสวง จังหวัดร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมมาให้กำลังใจ
เป็นอย่างที่แก่เดียว
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงเรามื้อนี้นะ คิดว่าน่าจะเป็นงานบุญบั้งไฟนะครับมื้อแลง
เพราะว่าเขาลูกสาวเจ๊เร่งแล้ว
สู้ๆนะลูก
ตอนนี้ก็พากันมาเอาผ้ามาซักแล้วก็สิพากันไปเข้าเฝ้าพระอินทร์ แต่ตอนนี้บ่ทันได้ช่วยข้าวเช้าอยู่ตอนนี้ บ่ทันได้ช่วยข้าวอยู่
มันกินยา
ฮะ
ยายามันเลยจีเด็กมันหยกลงเลยมันดีขึ้นมันไม่ปวดนะไม่ปวดมาก
เออคันเพิ่นกินยาบ่เซาก็จั่งสิเฮ็ดยามารักษาเฮ็ดหยังล่ะเนาะ ก็ต้องกินยา
อยู่บ่ ต้องทางกันตีสี่ก่อนตรงเข้าครับ เข้าสวนอยู่เด้
อย่างไร
ไม่เป็นกิน
รู้หามาก่อนไปเออลีลา
พี่น้องเอ้ย ข้อยเหลือใจ
ลีลาเห็นแล้ว
ข้อยหมู่ข้อย หมู่ข้อยตั้งใจว่าสิพากันไปเที่ยวประเทศลาว
กันที่ค่าย
เสียดายหายเนาะ
ล่มเร็วค่ะ
งานจั่งใดมาเข้าวันที่สิบเจ็ด
ล่ม
คันเข้าวันที่สิบหกสิบแปดข้อยบ่ว่าหยังเดะพี่น้อง แต่ว่าเข้ามาเข้าวันที่สิบเจ็ดนี่แหม
ตรงกลางเลยค่ะ
ว่างสิบหก ว่างสิบหก ว่างสิบแปดนี่ มาเข้ากลางมื้อนี่แหม โอ้ย ดับฝันเลย
เข้าตรงกลางเลยค่ะ
วาสนาข้อยบ่ฮอดเมืองลาวดอก ก็เลยบ่ได้ไปเที่ยวลาวซ้ำ ปกติว่าว่างสามมื้อ สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ว่าสิพากันไปเที่ยวลาว ม่วนม่วนแหน่ก็ดาย งานเข้าแล้วพี่น้องก็เลยแบบเบิดบุญแล้ว บ่ได้ไปแล้ว
เปิดบุญแล้วค่ะ แต่ว่าต้องบดบุญครับ
ห้องพักเริ่มต้นสองพันห้าร้อยบาท
เอออยู่ใส่
ห้องหนึ่งเหรอ
อยู่ใส่นี่
เบิร์บุญอะไร นอนนอนสารวัตรที่เก่าอะไร
อยู่ใส่แน่
แต่ว่าอากาศมื้อนี้คือเป็นบดบดเป็นคือจั่งแบบ ฝนสิตกนี่
อย่าวาเถอะ
แต่ว่ามื้อคืนนี้ก็มื้อคืนนี้ก็ตกมาแป๊บหนึ่งเป็นจั่งบุญอยู่เดะ ตกมาคราวหนึ่งแต่ว่าแบบบึ้มเดียวเลยแล้วก็แบบแล้วไปเลยจะว่าสอดแจ้งจ่างป่างสว่างคาตา
เราเก็บของเลยจนเบิด
อืม เก็บของก็บ่เกือบสิบ่ทันก็มันเปียกเบิด
อุ้ยลืม ลืมเอาเสือนะมาสั่งเอาเสือไว้ครับ
เอาจั่งใดพี่น้องก็เป็นกำลังใจให้แม่นมวาวาแหน่เด้อพี่น้องให้เจ้วาวาให้นางเซาไวไว
เรียนค่ะพี่น้อง
จะได้แต่งหน้าแต่งตาสวยสวยฉ่ำฉ่ำหวานหวานงามงาม
ทรมานค่ะ ทรมาน
แต่ว่าคันคันได้ไปผ่าออกมันก็สิมันสิ
ไม่ดีแต่งหนังอะไรอยู่ที่เรา
มันต้องออก คันไปผ่านี่มันต้องแบบว่าพักยาวเดะ
ใช่ห้ามโดนน้ำ
เป็นอาทิตย์แม่นบ่
ใช่ห้ามโดนน้ำ
อืม
เพราะอันอันนี้จะไม่ผ่าเหมือนกันเขาก็ห้ามโดนน้ำ
แต่ว่ามันมันสิเซา มันสิเซาอยู่แต่ว่ามันสิเป็นอีกคือเก่า
แต่มันต้องล้างแผลทุกวัน
มันต้องมันต้องหัวมันต้องออกก่อนเนาะ
แล้ว แมน มันต้องล้างแผลทุกวัน
ปิดปิดวงคือต้องไปผ่าออก
มันไม่ปิดกับผ้าออกไม่ได้ดิเจ
มันมีเวลาพักอะ ฮะ
ถ้ามันไม่เป็นหัวขึ้นมาอย่างนี้ก็ผ่าออกไม่ได้
แม่นบ่
ไม่รู้ว่าจะไปหาตรงไหน
เพราะว่าต้องรอให้มันเป็นขึ้นอีกแม่นบ่ ถ้าสมมุติว่าเรากินยาไปเรื่อยรักษาไปเรื่อยคันมันเซา
ก็คือเศร้าเลย
ก็คือนี่เลย
ใช่ไหม
เขาก็บอกอยู่หมอหมอที่ไปหาเมื่อ
อืม
วันนั้นก็ต่อนะคุณมาเขาก็บอกว่า ไปหาค่ะแต่มันบ่เซา เขาก็ติเปลี่ยนยาเห็นไหมเป็นแบบฉีดฉีดก็ติเป็นที่ฉีดสิวนี่แหละ
ให้ส่วงให้เซาไวไวซะ ทรมานลำบากหาเงินหาคำก็ดายเนาะพี่น้อง
แม่น คือแต่ว่ามันอยู่โรงพยาบาล
มาเป็นก็มาเป็นอยู่หม้องหน้าหม้องแต่งหน้าแต่งตาเนาะ บัดนี้คันเป็นอยู่หม้องอื่นก็ยังว่าสิพอทนได้อยู่เดะแม่นบ่แต่ว่าเป็นอยู่หม้องหน้านี่มันต้อง
แม่มันยังพอทนเป็นได้
เราต้องแต่งหน้าแม่นบ่
เราใช้หน้าตา
เออ
และความ
คือหนูแต่งแบบสามบาทค่ะ <laughs> ปัดคิ้วไปอย่างไรเลยค่ะแต่ว่ามีการเติมหน้า
ให้ส่วงให้เซาซะ
ไม่มีการเติมหน้า
พี่น้องพากัน ตอนนี้ก็มาซักผ้าเนี่ย
อ่าน
รอปั่นผ้าปั่นหยังเรียบร้อยแล้วก็สิพากันไปเข้าเฝ้าพระอินทร์
หรือเปล่า
แต่ว่าตอนนี้หิวข้าวแรงสิพากันไปซ่วยข้าวซะก่อน เอาจั่งซั้นล่ะครับพี่น้อง มื้อแลงนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชร สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มื้อแลงทำการแสดงอยู่เทศบาลตำบล
เดือนสวย
อ่าเมืองสวงนะครับ อำเภอเมืองสวง จังหวัด
ร้อยเอ็ด
ร้อยเอ็ดนะครับ มาให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ